Catcarwash บางกรวยเปิดให้บริการแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะแจกพิกัดก่อนอยู่ที่วัดโคนอนบางสีทองนะคะตำบลบางสีทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีใครผ่านไปผ่านมาหรืออยู่แถวนี้ก็สามารถแวะเข้ามาใช้บริการได้เลย สำหรับสาขานี้นะคะก็จะมีเครื่อง2 type นะคะ Cat T แล้วก็ Cat 2 Cat T นะคะจะเป็นแบบแขวนลอยแบบนี้เลย ส่วน Cat 2นะคะก็จะเป็นแบบฝังผนังสำหรับการใช้บริการนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าเข้ามา Catcarwash สาขาบางกรวยแล้วจะใช้บริการยังไง มาดูนี่เลยค่ะ นี่นะคะ สามารถดูตามป้ายนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเหรียญกับแบงค์ไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะสแกน QR code จ่ายแล้วก็ใช้บริการได้เลย สามารถใช้ได้ทั้งฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมแล้วก็น้ำประปานะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูเลยดีกว่าเนื่องจากวันนี้เป็นล้างฟรีเนาะตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของแขนเหวี่ยงด้วยโอ้โหหลังจากที่เราหยอดเงินแล้วนะคะ เราก็สามารถกดฉีดน้ำได้เลย โอ้โหน้ำแรงมากเลยค่ะ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ ห้ามฉีดปืนใส่ตัวเองเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าปืนแรงมากๆนะคะ แล้วอีกทริคหนึ่งนะคะ หลังจากที่ลูกค้าหยุดล้างนะคะ กรณีที่ไปล้างรถแล้วก็เช็ดมีการเช็ดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กดปุ่มนี้ก่อนนะคะ ให้ปุ่มดับแบบนี้เนาะหลังจากที่เราฉีดน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของโฟมนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของโฟมเนาะ หลังจากที่ลงโฟมแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะฉีดน้ำอีกรอบนึงได้เลยนะคะ ง่ายๆเท่านี้นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์เนาะรถก็สะอาดได้เลย ส่วนใครที่บอกว่าแล้วมีเป่าลมไหมก็มีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะกดปุ่มแล้วก็สามารถใช้ได้เลยสำหรับใครนะคะที่อยู่แถวบางกรวยเนาะก็สามารถมาใช้บริการ Catcarwash สาขานี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ